โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมนะครับและวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคครับสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พี่หมีครับในส่วนของตัวทองคำเนี่ยโอ้โหขึ้นแต่เช้าเลยตอนแรกกะว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะฮะอาจจะประมาณกลางสัปดาห์ถึงจะเบรก 1,850 ได้แต่ไม่ทันไรครับขึ้นไปแล้วอาจารย์หมียังมองว่าทองคำน่าจะไปต่อได้อยู่หรือเปล่าครับแบบนี้
ก็จากที่ผมดูในแนวโน้มนะครับในเรื่องของด้านข่าวสารเนี่ยก็สัปดาห์นี้อาจจะมีตลาดเก็งกันในเรื่องของตัว ของธนาคารกลางของสหรัฐนะครับที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยให้เร็วขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นตลาดที่จะต้องเฝ้าติดตามกันแต่ก็จะมีอีกบางกระแสหนึ่งนะครับที่มองว่าอัตราเงินเฟ้อของ สหรัฐเนี่ยอยู่ดีๆมันมีการโดดขึ้นในจากเปิดเผยตัวเลข CPI ออกมานะครับก็เลยกลายเป็นว่ามุมมองมันก็เลยจะค่อนข้างขัดแย้งกันผมคิดว่าในตอนนี้ถ้าเท่าที่ดูจากสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทองคำหรือสกุลเงินอื่นๆจะเห็นได้ว่าสกุลเงินอื่นๆก็ไม่ได้ขานรับในส่วนทางเดียวกับทองคำเท่าไหร่นะครับผมเลยมองง่ายๆเลยนะมองง่ายๆเลยว่าเป็นไปได้สูงที่ราคาทองคำขึ้นมาขนาดนี้เป็นในนามของ safe haven แล้ว นะครับอาจจะเป็นประเด็นอื่นด้วยเรื่องของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นในมุมมองตรงนี้ผมลองชั่งน้ำหนักแล้วเอ็นเอียงขึ้นมากกว่า นะครับ ขึ้นมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมาได้แค่จริงๆถามว่าไม่เยอะนะ 1,840 แล้วขึ้นมาถึงตรงนี้ยังไม่เยอะในมุมมองของวันนี้ผมว่าน่าจะดูในทางเทคนิคเนี่ยน่าจะค่อนข้างชัดเจนกว่าครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นแนวรับแนวต้านเป็นประมาณไหนดีครับวันนี้
ครับแนวรับของราคาทองนะครับผมให้แนวรับก่อนแนวรับวันนี้ผมจะให้ 1,844 นะครับ 1,844 เป็นแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ยผมจะให้ 1,863 นะครับ 1,863 เป็นแนวต้านกลยุทธ์วันนี้ผมแนะนำว่าให้ย่อลงมาแถว 1,845 46 เล่นช้อน buy อย่างเดียวเลยครับ จะดูดีกว่านะ แต่ฝั่ง buy เนี่ยผมเอนเอียงให้ stop loss ต่ำกว่า 1,830 นะครับ stop loss ต่ำกว่า 1,830 ถ้าไม่ต่ำกว่าฝั่ง buy นี่มีโอกาสมากกว่าถึง 70% ขึ้นได้เลยนะครับ เพราะเท่าที่ดูว่าหลังจากที่ราคามันพักตัวลงเมื่อไปถึง 1,840 แล้ว แล้วพักลงไปแถว 1,808 นะครับ ตรงนั้นน่ะผมคิดว่าน่าจะพักจบเพียงพอแล้วนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยโอกาสขึ้นน่าจะเป็นระลอกใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยครับผม
โอเคครับผมก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับหลักๆแล้วนักลงทุนก็อย่าลืมประเด็นในเรื่องของตัวข่าวสารนอกตารางด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาได้ทุกเมื่อ รอย่อแล้วค่อยดักบายน่าจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกท่านสำหรับท่านใดที่สนใจในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์ทองคำของอาจารย์พี่หมีนะครับซึ่งราคาค่าเรียนเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับตอนนี้อาจารย์หมีกำลังลดราคาค่าเรียนให้อยู่ซึ่งจะเริ่มเรียนกันในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเหลือที่นั่งอีกไม่มากแล้วใครที่สนใจนะครับนักลงทุนอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ